กราบสวัสดีครับผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับ วันนี้รายการดักแด้เกษตรพาเพลินมาเยี่ยมบ้านพี่แดงพระครับฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ตลกแดงพระไม่เกิดแย่เลย
เหรอ แล้วจะเอาอะไรให้ผมเนี่ย
นี่ไงต้นใหญ่เลย
ต้นอะไรเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ครับ
สาวน้อยปะแป้ง
ใช่เปล่า
ใช่แต่คุณอย่าไปโดนตานะ
ทำไมอ่ะ
ตาเดี๋ยวเข้าตาอันตรายนิดนึงจ้ะ
เหรอ อืม
เพราะว่ามันใหญ่จัดผมจะเปลี่ยนต้นไม้ใหม่ละ
โอ้ย จะไปเล่นต้นไม้สีอะไรเนี่ยเด็กคุณแดง นี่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 
ฮะ อันไหนอ่ะ
คุณใส่รถเบนซ์อันนี้เลยผมเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว
โอเคได้เดี๋ยวลุยเลย
อ่าค่อยๆลุยค่อยๆค่อยๆให้ดีนะให้มันดีๆนะ คุณแดงครับมานับถือกันรักกัน ก็ แกให้ต้นไม้ก็ต้องมาเอาแล้วครับไม่งั้นแกก็โทรตาม ตอนตีสองแกก็ยังโทรอยู่ครับนี่สวยด้วยสวยสวยโอ้โห
ตัดยอดเลยนะอุ้ย
ไม่เดี๋ยวไปตัดที่เดี๋ยวผมไปตัดเอง คุณเอาวางไว้เลยรถเบนซ์แล้วกัน
โอเค
นี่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 ได้เนี่ยตามใจใจใจคุณเถอะ อืม เออเอาไงเนี่ยพอแล้วพอ
อีกอีก
มีอีก
เอามันหมดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจถึงพึ่งได้นี่พี่ขอเล็กเอาไว้ขอเล็กเอาไว้นะ
ฮะ
อันนี้เอาเอาไว้อันนึงเออเออเดี๋ยวไม่มีพัน
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
อ่า วันนี้เด็กไม่มีเหรอ
ฮะ
เด็กไม่มีเหรอ
อ๋อลูกหลาน
อืม
ส่งไปราชบุรีหมดละ
ส่งไปแม่พูดจะขนมครก พอแล้วพอแล้วพี่แดงพอแล้ว
<laughs> ดูด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไม่มีที่ปลูก
นี่นี่ผมจะให้นี่คุณไปหน่อหนึ่ง
อะไรฮะ
ผมเอามาจากเอ่อ นครนายก
อะไรครับ
เพราะวันนั้นผมให้คุณมาแล้วหนึ่งแง่งแต่คุณต้องไปเพาะแต่คุณเอานี้ไปชำเลยดีกว่า
ไอ้ไอ้ไอ้นั้นมันไอ้เสน่ห์จันแดงใช่ไหม
อันนั้นผมให้นี้ไปด้วยวันนั้นอ่ะ
อะไรเนี่ย
ให้ไปแง่งหนึ่งรู้สึก
เขาเรียกอะไรฮะ
เนี่ยเหรอ
เออ
จันดำ
ฮะ
นี่จันดำ
จันดำจันดำใช่ไหมเออมามามา
เออ
เอ๊ะผมก็ไปจดไว้นะน้าแดงนะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวคุณไปชำเลยนะ
อ่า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 
อันนี้นี่จันดำ
จันดำจันดำจันดำ
วันนั้นคุณเอาจันแดงมาแล้วเนี่ยเอาจันดำมาด้วย
อืมอืมอืมจันแดงอ๋อวันนั้นจันแดงต้นใหญ่อะนะ
เดี๋ยว เออนี่จันดำ
เสน่ห์จันแดงอันนี้เสน่ห์จันดำใช่ไหม
ใช่
อ่าน้าแดงน้าแดงทำอะไรอยู่เนี่ยเอานี้เอาขนมมาฝาก
เดี๋ยวผม อุ้ยขอบพระคุณครับโอ้โห
เออโถไปเลยเห็นไหม
ขอให้รวยขอให้รวย
ใช่เลยโหมันพวกเรามันมัน
โอ้ แม่ไป
แถวแถวนั้นเลยขายแถวแถวนั้นอะ
โอเค
<laughs> รู้กันรู้กัน
ว่ากันไปว่ากันไป
เออรู้กันรู้กัน รู้กันสั่งก็ทำไว้
จ้ะดีจ้ะ
อืมน้าแดงทำไปเลยเดี๋ยว ผมให้เวลาอีกยี่สิบวินาที
อะไรอ่ะ
ผมผมจะถ่ายบ้านน้าแดงอันนี้มันสวยดี
อ๋อไม่โอ้โหผมนึกถึงบอลสมัยก่อนผมอยู่อยุธยาคุณ
อืมช่างมันเถอะ
ผมปลูกเป็นร้อยร้อยชนิดไม่มีราคา
อืม ครับ
พอผมเลิกปุ๊บ
อืม
แม่อย่าให้เล่าเลยเปลืองโซดา
นี่ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับสวยงามมาหลามแท้เลยตะลึงใช่ไหมโอ้โห
ตะลึงตะลึงไปไหนอะ
เดี๋ยวกลางคืนนี้ผมต้องย่องมาแล้วตอนเขาหลับ
เอาเลยนู่นนู่นนู่นผมยังมีอีกนี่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 ข้างในอ่ะ
<laughs> เขาบอกว่าย่องมาไอ้มีดเกือบหลุดมือโดนขาผมนะ อ่ะน้าแดงเอาแง่นี้เทปมาได้แง่นี้นะน้าแดงขอบคุณมากให้มีความสุขความเจริญ
จ๋า เอาไอ้นี่ไปหน่อนึงนะ
อะไรอะไรอะไร
เนี่ยเนี่ยแบ่งมา
โอ้โหเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะมามามาอะไรเนี่ย บอกชื่อหน่อยได้ไหม
เนี่ยเหรอ
อะไรบ้านอยู่ในบ้านต้องรักมาก อ่ะขุดใหญ่ขุดใหญ่ อุ้ยตอนนี้มันสวยงามมาหลามแท้เลยตะลึง เอ๊ะแกหลับกี่โมงวะเนี่ยแกนอนกี่โมงวะเนี่ยเดี๋ยวกูจะมาขโมยแน่นอนเลย แล้วถ้าหายไปนี่สอนอโคคามเป็นที่พึ่งเลย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อะไรครับบอกก่อน
ไม่รู้
เออผมไม่รู้อีกแล้วอ่ะ
สวย
สวยสวยขอบคุณน้าแดงเอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเทปผมหมดนะ
จ้าจ้า
กราบขอบคุณใครร่ำใครรวยน้าแดงเอ้ยขายก๋วยเตี๋ยวดีๆเขามีความสุขนี่
จ้า โอ้ยเลิกขายละ
เออเลิกเลิกเลิกขอบคุณมากรวยรวยรวย
รวยละ
อุ้ยให้ต้นไม้มาต้นเบิ่มเลย เออสาธุสาธุดักแด้เชิญยิ้มดักแด้เกษตรพาเพลินไปก่อนครับสวยงามมากครับ